สวัสดีค่ะ อยู่กับไมค์อีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่เจ๊เพ็ญรถบ้านศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้ววันนี้อยู่กับไมค์นะ อยู่กับไมค์ทั้งทีมีรถดีๆ รถราคาถูกๆมาให้แน่นอน แล้วก็วันนี้นะคะ อยู่กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Revo คอกซิ่งคอกสูงวิ่งทำกินนั่นเองนะคะ วันนี้ไมค์จัดราคามาให้แบบถูกที่สุดในท้องตลาดเลยว่าได้นะ คันนี้เอาไปเลยราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นได้ขับ Revo คอกซิ่งคอกซิ่งแบบไหนนะ ก็คือเสริมแหนบ เสริมเพลาลอยนะคะ แล้วก็เสริมคอกสูงมาให้เบ็ดเสร็จ สาม อย่างเนี้ยลงทุนเองนะคะ ลงทุนเป็นแสนแน่นอนนะคะ วันนี้นี่เลยจัดมาให้ได้ตัวรถสีเทา สวยๆ แบบนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ ตัว J ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดา และนี่เลยเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากระจังหน้าปีโมเดล สองพันสิบหก เรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กใหม่ นี่แม็กใหม่นะคะ สีทองแบบนี้แล้วก็ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย แล้วดูมาดูรอบคันกันนะ นี่ตัวรถสวยๆนะ ใครตามหาอยู่นะรีโวคอกซิ่งนะมายบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดแน่นอน เพราะว่าโคตรสวยแล้วก็คันนี้นะเสริมเป็นคอกใหม่มาให้ด้วยแล้วนี่ค่ะเพลาลอยนะคะอ่าแล้วมาดูบั้นท้ายกันนิดนึงมาดูบั้นท้ายนิดนึงอ่าบั้นท้ายสวยๆอย่างนี้เลย สีเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ แล้วก็นี่ด้านล่างช่วงล่างนี่แน่น ๆ เลย เอาไปบรรทุกแบบเกือบ ห้า ตันได้เลยนะคะ ใครที่พร้อมจะวิ่ง รับจ้างขนส่งอะไรก็แล้วแต่นะ อยากเอาไปสร้างรายได้นะ เป็นอาชีพหลักก็ได้ เป็นอาชีพเสริมเราก็ได้ นี่เลยมาดูส่วนของเพลาลอยนะคะ นี่คือเพลาลอยหรือว่าเพลา L และด้านข้างคือแหนบค่ะ นี่บรรทุกได้หลายตันเลย เอาไปบรรทุกแบบขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ได้หมดเลยไหวแน่นอนคันนี้ และที่สำคัญผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทแล้วดูภายใน ฟังก์ชันมาครบนะ เชื่อมบลูทูธอะไรได้และที่สำคัญนี่ ไม่ธรรมดา มาแต่งลำโพงให้อีก โอ้โห แค่ชุดแต่งนะบอกเลย แสนกว่าเอาไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบนะคะ ราคาชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวรถคันนี้นะจะขายอยู่ประมาณ สองแสน บาทเท่านั้น โคตรของโคตรคุ้มเลย อย่าช้าอย่าพลาดคันนี้ถ้าคุณอยากได้รถคอกซิ่งวิ่งทำกิน สร้างรายได้หลักหมื่น หลักแสนหลักล้านให้คุณได้นะคะ จบที่เจ๊เพ็ญรถบ้านนะจบง่ายได้ทุกอาชีพแบบนี้นะคะ ขอรายได้ขั้นต่ำนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปสามารถจบคนเดียวได้เลยแบบฟรีดาวน์ฟรีค่าประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีทุกค่าดำเนินการแล้วที่สำคัญออกง่ายได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ อยากได้รีโวสวยๆแบบนี้ ราคาดีๆแบบนี้ตอนนี้ไม่เหลือแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้ปีใหม่ๆผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน นะคะ ไมล์น้อยๆนะคะ ไมล์ก็มีให้เลือกอีกประมาณ สี่ห้า คันเลยนะคะ ถ้าใครชอบสนใจนะคะ ติดต่อไมล์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ